ไหว้ปู่เลยก็ได้
ก้าวตามอาจารย์ กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อะหัง วันทา
อะหัง วันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อะหัง วันทา
อะหัง วันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อะหัง วันทา
อะหัง วันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตตัง
ขันธปริตตัง
บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่
ข้าพเจ้านางสาวจิราพร สุนทรวัฒน์ บ้านเลขที่ 110 หมู่ 14 ตำบลกุด อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ขอให้ผู้ข้ามีโชคมีลาภ
ก็ขอให้ทุกคนที่มานะมื้อนี้นะครับ หรืออยู่ทางบ้าน บ่ถืกงวดนี้ก็ขอให้ถืกงวดหน้านะครับ เนาะ สู้ไปนำกันครับ ก็อย่าท้อ เพราะว่าจั่งใดเฮาก็เล่นกันอยู่แล้วครับ ดีกว่าเฮา ครับ ก็ 1 กุมภาเนี่ย ซื้ออะไรก็ได้เนี่ย ขอให้มี 8 นะครับเนาะ 8 เนี่ย 500,000% ผู้ใดมัก 8 หยังก็หาเลยตอนนี้นะครับ ถ้าได้ยินข่าวว่าเขาจะปิดหลัก 8 เลยนะครับ เขาจะปิดเลยนะครับ ผมก็เลยวันๆ ก็ได้ ขอให้มี 8 นะครับเนาะ ขอให้มี 8 นะครับ โดยตัวแรกเลย 8 81 เม็ดเดียว 81 เดียว81
81ครับ 81นะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ ตัวที่
ถิ่มนะครับ88นะครับเนาะการรูด8รูดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเนาะ500,000%แล้วก็อั้นแน่นอนนะครับแถมใหม่น้ำเลยนะครับ ป้าด
รวยรวยจ้ะพี่น้องแ817 84 80 817 814แล้วก็874
โอ้ 19,000 ตอน 20,000ได้ท่านบ่ บ่โอเค นะครับเนาะมีไผทานอย่างอีกบ่เนาะ